ทฤษฎีมนุษยนิยม Humanistic Theory เป็นแนวคิดทางจิตวิทยาที่เน้นย้ำถึงความเป็นมนุษย์ที่มีศักยภาพในตนเอง และเชื่อว่ามนุษย์มีความสามารถในการตัดสินใจและควบคุมพฤติกรรมของตนเอง ทฤษฎีนี้ให้ความสำคัญกับการตระหนักรู้ในตนเอง การยอมรับตนเองและการเติบโตส่วนบุคคล แนวคิดหลักของทฤษฎีมนุษยนิยม ความเป็นอิสระและเจตจำนงเสรี มนุษย์มีอิสระในการเลือกและตัดสินใจในชีวิตของตนเอง การตระหนักรู้ในตนเอง การเข้าใจตนเองในทุกด้านทั้งด้านบวกและด้านลบ การยอมรับตนเอง การยอมรับตนเองในสภาพที่เป็นจริง โดยไม่ตัดสินหรือตำหนิ การเติบโตส่วนบุคคล การพัฒนาตนเองไปสู่ศักยภาพสูงสุดของตนเอง ความสัมพันธ์ที่ดี การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อม อับราฮัม มาสโลว์ เป็นศาสตราจารย์ทางด้านจิตวิทยาที่มหาวิทยาลัยแบรนดิส ผู้คิดค้นทฤษฎีจิตวิทยามานุษยนิยมและทฤษฎีลำดับขั้นความ ทฤษฎีมนุษยนิยมของอับราฮัม มาสโลว์เน้นความเชื่อที่ว่ามนุษย์ทุกคนมีความดีงาม มีศักยภาพที่จะเติบโตและมีลักษณะเฉพาะตัวโดยทฤษฎีนี้เป็นทางเลือกหนึ่งที่แตกต่างจากแนวคิดจิตวิเคราะห์และพฤติกรรมนิยมที่มองว่ามนุษย์ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงกระตุ้นหรือการให้รางวัล ลงโทษ มาสโลว์เชื่อว่ามนุษย์ถูกกำหนดมาเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า และให้ความสำคัญกับศักยภาพของแต่ละบุคคล รวมถึงประสบการณ์สูงสุด Peak Experience และแรงจูงใจระดับสูง Transcendence ทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์ Maslow's Hierarchy of Needs มาสโลว์ได้นำเสนอทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการ Hierarchy of Needs ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย โดยแบ่งความต้องการของมนุษย์ออกเป็น 5 ระดับดังนี้ 1. ความสมบูรณ์ของชีวิต Self Actualization 2. ความเคารพนับถือ Esteem 3. มิตรภาพและความรัก Friendship and Love 4. ความมั่นคงปลอดภัย Security 5. ความต้องการทางกายภาพ Physiological ถ้าความเคารพนับถือ มิตรภาพและรักหรือความมั่นคงปลอดภัยขาดพร่องไปแม้ร่างกายจะไม่ได้แสดงอาการใดๆออกมาแต่บุคคลนั้นๆจะรู้สึกกระวนกระวายและเกรงเครียด ทฤษฎีของมาสโลว์ยังบอกด้วยว่าชั้นความต้องการที่พื้นฐานมากกว่าหรืออยู่ข้างล่างของพีระมิดจะต้องได้รับการตอบสนองก่อนที่บุคคลจะเกิดความปรารถนาอย่างแรงกล้าต่อความต้องการในระดับที่สูงขึ้นได้